นี่คือรายการที่จะทำให้คุณตื่นเต้นไปกับทุกองศาของการวางคำตอบบนภาพคำถามปริศนาขนาดมหึมาด้วยวงแหวนทั้งห้าในแหวนห้าท้าแสน Five Golden Rings สวัสดีครับพบกับผมวราวุธ เจนธนากุลนะครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การแข่งขันตอบคำถามภาพปริศนาด้วยวงแหวนทั้งห้าเพื่อคว้าเงินแสนเป็นรางวัลและนี่คือรายการแรกและรายการเดียวในเมืองไทยนะครับที่ท่านผู้ชมทางบ้านมีสิทธิ์เล่นเกมไปพร้อมกับรายการได้ผ่านโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของคุณเองเพื่อรับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท ห้า รางวัลในช่วงท้ายรายการของทุกวันโดยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแหวนห้าท้าแสน five Golden Rings ได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android ครับ
ง่ายๆ กับการร่วมสนุกเพื่อชิงเงินรางวัลอยู่ที่บ้านเพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแหวน ห้า ท้าแสน Five Golden Rings ที่ App Store หรือ Play Store ฟรี จากนั้นก็เข้าไปลงทะเบียนเพื่อยืนยันตัวตน คุณก็มีสิทธิ์ตอบคำถามภาพไปพร้อมกับการออกอากาศจริง ตอบถูกตอบเร็ว ยิ่งได้คะแนนมาก ผู้ที่สามารถทำคะแนนสูงสุด ห้า ท่านแรก รับเงินรางวัลรางวัลละ หนึ่งพัน บาท รวมทั้งยังมีสิทธิ์รับรางวัลคะแนนสูงสุดประจำเดือนอีก ห้าหมื่น บาท
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับจะเป็นวันตัดสินแล้วนะครับว่าทีมใดจะคว้าเงินรางวัลกลับบ้านไปเพียงทีมเดียวทีมแรกนะครับเป็นทีมของสองนักแสดงหนุ่มหล่อที่ไม่ว่าจะสวมบทบาทใดก็ตีบทแตกกระจายเลยทีเดียวต้อนรับคุณตูมตามยุทธนาและคุณอัคอัครรัตน์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อีกหนึ่งทีมเป็นทีมของสองสาวสวยแซ่บซีดจี๊ดจ๊าดเหลือเกินต้อนรับคุณมายณภัสศศิและคุณหญิงแย้นนทพรสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้แล้วที่จะตัดสินว่าใครจะได้เงินรางวัลกลับบ้านไปเพียงทีมเดียว
เอาไปเลยก็ได้นะคะไม่เป็นไร
เฮ้ยไม่วันนี้เอาจริงแล้วค่ะ
เอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
โอ๊ย
วันนี้มายไม่ยอมแล้ว
มายไม่ยอมเหรอ
เออมายจะสู้
จะสู้
โอเค
เออเอาฝ่ายชายเราจะยอมเขาไหม
ยอมหน่อยเถอะ
โอ้เรื่องเรื่องเงินเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครหรอกครับ
เอาเฮ้ย เฮ้ยมองเป็นเกมสิ
อ๋อ
เราอะเป็นพระเอกเราต้องบอกว่าโอ้เรื่องเกมเนี่ยนะไม่ได้
เออ
ไม่เราได้ตังค์มาจะได้ไปเลี้ยงดูพวกเธอได้ไง
มันต้องแพ้ชนะ ขอบคุณค่ะ
เออพูดแล้วนะ
ถ้างั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะแย้ยอมผ่าอย่ายอมแพ้
ค่ะ
เล่นอะไร
เอาล่ะเข้าสู่การแข่งขันดีกว่านะครับเตรียมตัวให้พร้อมเลยกติกาของเรานะครับเหมือนเดิมครับ
กติกาการแข่งขันคือผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมจะได้รับวงแหวนห้าขนาดไว้ใช้ในการตอบคำถามทั้งห้าข้อ วงแหวนยิ่งเล็กเงินรางวัลสะสมยิ่งเพิ่มมากขึ้น โดยจะมีตัวช่วยคือเปลี่ยนคำถามได้สองครั้งเมื่อเล่นครบห้าวงแหวนทีมที่มีเงินรางวัลสะสมมากกว่าจะเป็นผู้ชนะและมีโอกาสเล่นเกมรอบ final เพื่อคว้าเงินรางวัลกลับบ้านไปรวมเงินรางวัลทั้งหมดสูงสุดถึง สามแสน บาท
ก่อนเริ่มเล่นเกมในวันนี้ทบทวนเงินกันสักนิดนึงก่อนดีกว่านะครับทีมของคุณมายและคุณหญิงแย้นะครับสะสมอยู่ หนึ่งหมื่น บาท
ไม่อยากฟัง
ไม่มีตัวช่วยแล้วนะครับส่วนฝั่งชายนะครับคุณตูมตามและคุณอักนะครับมีเงินสะสมอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ และไม่มีตัวช่วยเช่นกัน ทำให้เต็มที่ทั้งสองทีมนะครับถ้าพร้อมเริ่มเล่นแหวนห้าท้าแสน five Golden Rings ครับ กับวงแหวนที่ห้ามูลค่า ห้าหมื่น บาทเอาละถึงเวลาของน้องมายแล้วครับ หยิบวงแหวนและประจำที่ได้เลยครับ
ช่วยด้วยนะ มันเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วเราจะได้ไม่ขายหน้า ขายหน้า
ไม่ทันแล้ว
ภาพปริศนาจะเป็นอะไรพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
ถึงเวลาของน้องมายแล้วครับ
มันเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วเราจะได้ไม่ขายหน้า ขายหน้า
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยเล็กมากเลย
และไปพบกับภาพปริศนาภาพที่ห้าของทีมคุณครับ
พันหมา
นี่คือภาพของสุนัขหลากหลายสายพันธุ์บางตัวเราอาจจะคุ้นเคยจากภาพยนตร์การ์ตูนที่มีสุนัขเป็นตัวละครนำและคำถามก็คือ สกูบี้ดูตัวการ์ตูนชื่อดังเป็นสุนัขพันธุ์เดียวกับสุนัขตัวใดในภาพนี้สามสิบวินาทีเชิญครับ
สกูปี้ดูที่มันมีหูยาวๆอ่ะ
สกูปี้ดูคือตัวอะไรวะ
สกูปี้ดูที่อยู่ใน
สกูปี้ดูเป็นแมวไม่ใช่หรอ
สกูปี้ดูเป็นหมา
หมาหูยาวใช่ปะ
สกูปี้ดูหน้าตาเป็นไงวะ
สกูปี้ดูคือตัวอะไร
ไหนอ่ะ
สกูปี้ดูคืออะไรวะ
มี
ไม่เอ้ยใช่หรอไม่รู้นะ ไม่รู้จักเลยอ่ะ
หมดเวลาครับ หนุ่มๆนะครับถ้าเป็นคุณคุณวางตำแหน่งนี้ไหม
ยังมองไม่ค่อยเห็นเลย
ยังมองไม่ออกเลยงั้นเรามาลุ้นกันครับว่า ห้าหมื่น บาทนี้จะเป็นของทีมใด เรดาร์สแกนครับ
แล้วอยู่ตรงนี้มองไม่เห็นเลยเห็นแค่แถว
อยู่ไหนวะ
อันนี้ปะวะ
ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสในการ steal มาถึงฝ่ายชายแล้วโดยตูมตามพร้อมไหมครับลงประจำที่เลย
ครับ เอ้ยเจอแล้วมา
ถ้าพร้อม สิบห้า วินาทีในการวางให้ถูกเชิญเลยครับ
ครับ มั่นใจมากด้วย
โอ้โหมีตบมือด้วยมีปรบมือด้วย
ชัวร์เปล่า
ใช่
หมดเวลาครับกลับเข้าประจำที่ครับ
ใช่
จริงเหรอ
ตูมตามมีปรบมือทำไมอ่ะทำไมปรบมือให้ตัวเองเลยเหรอ
ผมภูมิใจในตัวเองมากครับผม <laughs> คือในเนี้ยสีมันไม่ได้เหมือนในสกูบิดูในในการ์ตูนครับ
อ่าไหนเล่าให้หญิงแย้ฟังหน่อยสกูบี้ดูคือตัวอะไร
อ๋อไม่ ยารู้แล้วเดี๋ยวยาเล่าให้ฟังเองไอ้ที่มันร้องเพลงว่าสกูไปดูปั๊บสกูปาไปดูปาไปดูไปดูปั๊บสกูปาไปดูปาไปดูฮู
อ่า พอแล้ว
วีฮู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 
โอ้ย
ใช่ใช่อันนั้นแหละ
เอออันนั้นแหละ
อันนั้นแหละ
เห็นไหม
อันนั้นมาคาราโอเกะ
เอาล่ะครับเรามาลุ้นกันว่าจะ steal ห้าหมื่น บาทนี้เป็นของทีมฝ่ายชายได้หรือไม่เรดาร์สแกนเลยครับ
แล้ว
คือเอาจริงมากไม่รู้เรื่อง
สกูบิดูอะปากมันจะใหญ่ๆหน่อย
ใช่ เออกูไม่ไปทางบนบนนั่นหรอวะ
ถูกต้องนะครับ
เห็นไหมล่ะผมบอกแล้ว
ถูกต้องเลยพันธุ์อะไรรู้ไหม
ดูดิ อะไรครับ
ไม่รู้น้องผมเดา
อาจารย์
ไม่รู้ครับ
ล้วนๆ
สกูบี้ดูคือพันธุ์เกรดเดน
เกรดเดน
ในการ์ตูนจะเป็นเป็นหมาที่เหมือนพูดได้ตัวใหญ่ๆเลย
ครับ
ครับ
นะครับเดินไปไหนมาไหนด้วย
ที่มันแต่มาสีน้ำตาลใช่ไหมใน
นะครับ
ใช
ใช่
การ์ตูน
ส
่
อ๋อ
นะครับ
กูสกูบิดูนี่เกรดเดน
มันก็เลย
ครับ
อันนี้กากเดนครับ
โอ้โห
เล่นกันเออ
ทีมเดียวกันทีม
แหม่นี่ทีมเดียวกันนะครับมาถึงตรงนี้
ที่นั่น
steal เพิ่มอีก ห้าหมื่น บาทเป็นตอนนี้ สองแสน บาทแล้วครับ
เห็นปะไปไหนไม่รู้ ไปก่อนไปก่อน
ถ้าได้ภาพนี้อีกนี่ สองแสนห้าหมื่น เลยนะ
เออ
เยอะ
เอาให้ได้ก่อนครับ
ถ้าพร้อมตูมตามเชิญเลยครับ
อ้าว
อย่าตกนะ
เฮ้ยความดี
นะคะตกปุ๊บได้ปั๊บ
เราต้องมั่นใจ
ไม่มีตัวช่วยแล้วเพราะฉะนั้นเราไปดูภาพปริศนาภาพที่ห้าของทีมคุณกันเลยครับ บนแป้นคอมพิวเตอร์มีทั้งตัวอักษรภาษาไทยและภาษาอังกฤษรวมถึงยังมีตัวเลขและเครื่องหมายต่างๆที่บางคนอาจจะสัมผัสจนคุ้นเคยแต่ไม่รู้ว่าจะเรียกชื่อถูกหรือไม่และคำถามก็คือเครื่องหมายทวิภาคอยู่ที่ตำแหน่งใด
คืออะไรวะ
ถ้าพร้อมแล้วสามสิบวินาทีวางให้ถูกตำแหน่งเชิญเลยครับ
ตรงไหน
ไม่รู้เดาไปเลย
มันคืออะไรอะทวีภาคอะ
slash มั้ง
สแลชเหรอสแลชอยู่นี่
เอานั่นไง
นี่นี่เอา
ใช่ป่าวะ ทวิภาคคืออะไรอ่ะคล้ายๆทวิภพ
เฮ้ย
ไม่เหมือนกันคนละอันเออ เฮ้ยไปไหน
นี่ไง
ไม่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า ทวิภาคคืออะไรอ่ะ
นี่
ทวิภาค โอ้ยเยี่ยมเราไม่รู้อ่ะยอม
หมดเวลาครับ
คืออะไรวะ
ทวิภาค
ถามฝ่ายหญิงดีกว่า ถ้าเป็นคุณคุณจะวางตำแหน่งนี้ไหมครับ
ไม่วาง
ไม่วาง
ไม่วางด้วยเอาละนี่เป็นครั้งแรกที่เขาพูดออกมาแบบนี้เลยนะ
เขาดูมั่นใจมาก
นั่นนะสิ ห้าหมื่น บาทจะเป็นของฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงจะมีโอกาส steal เรดาร์สแกนกันเลยครับ
ชื่อมันแบบนั้นน่ะ
อ้าวแล้วไอ้ตรงนั้นก็มีสแลชเหรอ
มี
ผิดนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสในการ steal ตกมาอยู่ที่ฝ่ายหญิงกันแล้วโดยมายณภัสสสี
โอ๊ยจำไม่ได้อะ
เข้าประจำที่เลยครับ
ทำไมที่เรียนมามันหายไปไหนหมดตอนนี้
สิบห้าวินาทีวางให้ถูกเชิญครับ
อันนั้นนะพี่แอนนะนะ
แล้วแต่
เร็วครับสิบห้าวิต้องเร็วนะครับ
หรือบวก โอ้ยจำไม่ได้ ไม่รู้อ่ะ
หมดเวลาครับ
เดาอ่ะ
เดาเลยใช่ไหมครับ
เพราะว่าทวิมันแปลว่าแบบ เหมือนเหมือนกำลังสองอะแล้วอันนี้มันดูเครื่องหมายขึ้นมันอาจจะแปลว่าแบบว่าเออเตียงสองชั้นป้าทวิ
อ๋อมีทวิเหมือนแบบว่าคิดว่ากำลังอย่างนี้เหรอ
เตียงสองชั้นอืม
ไม่ใช่บวก
อ๋อเอาละสิ
ใช่ทวีภพสองภพ
ต้องมาลุ้นกันแล้วครับว่าจะสามารถ steal ห้าหมื่น บาทนี้มาเป็นของฝ่ายหญิงได้หรือไม่เรดาร์สแกนเลยครับ
ไม่ได้ คุ้นมากในหัวคุ้นมากเลยอะมันเคยเรียนนะไม่รู้เพื่อรู้สึกโง่อะ
มันอาจจะเลขเดียวนะ
ผิดนะครับ อ่ะ ทวิภาคคือเครื่องหมายแบ่งวรรคตอนแบบสากล มีจุดสองจุดเรียงเป็นแนวตั้งครับ ภาษาอังกฤษเรียก
อ๋
โคลอน
ว่าโคลอน
อโคลอน
โคลอน โอ้บอกภาษาอังกฤษมาก็หมดเรื่องแล้วปะโถ
เพราะฉะนั้นอยู่ที่ตำแหน่งนั้นครับ สีเหลืองที่ขึ้นมาตรงนั้นแหละครับ นั่นแหละครับทวิภาคอยู่ตรงนั้นนั่นเองเพราะฉะนั้น
ใช่จุลภาคคือ
ภาพนี้ไม่มี
น้ำ
ลูกน้ำ
ใครได้เงินสะสมไปและผู้ที่มีสิทธิ์คุมเกมในรอบ final ได้แก่ทีมของคุณตูมตามและคุณอาครับ พร้อมกับเงินสะสม สองแสน บาทเลย ในขณะที่ฝ่ายหญิงมีอยู่ หนึ่งหมื่น บาทแต่ ยังตอบไม่ได้นะครับว่าใครจะได้เงินกลับบ้านต้องเป็นช่วงหน้าในรอบ final จะมีเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่ได้เงินรางวัลกลับบ้านไปจะเป็นใครมาลุ้นกันในแหวนห้าท้าแสน five Golden Rings ครับ กลับเข้าสู่แหวน ห้า ท้าแสน five Golden Rings นะครับและนี่คือรอบ final แล้วนะครับโดยที่ทีมของคุณตูมตามและคุณอักนะครับจะเล่นด้วยวงแหวนที่มีขนาดใหญ่เพื่อเงิน สองแสน บาทในขณะที่ทีมของคุณมายและหญิงแย้นะครับจะเล่นด้วยวงแหวนที่มีขนาดเล็กกว่านะครับและเพื่อเงิน หนึ่งหมื่น บาท กติกาในรอบ final นะครับทีมที่มีเงินรางวัลสะสมมากกว่าจะมีสิทธิ์ตัดสินใจว่าจะเล่นเองหรือจะโยนให้ผู้แข่งเป็นคนเล่น หากเลือก เล่นตอบคำถามเองนะครับและตอบถูกเงินรางวัลที่สะสมมาทั้งหมด สองแสน เป็นของคุณเต็มจำนวนแต่ถ้าคุณตอบผิดอีกหนึ่งฝั่งฝ่ายหญิงนะครับ หนึ่งหมื่น บาทที่สะสมมารับเต็มๆเช่นกันแต่ถ้าคุณเลือกที่จะโยนให้อีกฝ่ายเป็นคนเล่นและเขาตอบถูกเขาจะได้รับเงินสะสมทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาทของเขากลับบ้านไปแต่ถ้าเขาตอบผิดคุณได้รับครึ่งเดียว หนึ่งแสน บาท
ครับ
นะครับและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่ร่วมเล่นสนุกนะครับผ่านแอปพลิเคชันแหวน ห้า ท้าแสน five Golden Rings ของเรานะครับคำถามข้อนี้ไม่มีผลสะสมคะแนนในวันนี้นะครับแต่จะมีผลสะสมคะแนนประจำเดือนนะครับเพื่อรับเงินรางวัลนะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับและอย่าลืมนะครับมาลุ้นกันครับว่า ห้า รายชื่อผู้โชคดีนะครับในวันนี้นะครับที่จะได้เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทจะเป็นใครท้ายรายการครับและถึงเวลาของรอบ final ครับ และนี่คือภาพปริศนาในรอบ final ของคุณครับ อ้าวเป็นกระเช้าชิงช้าสวรรค์หลากสีที่กำลังหมุนไปตามเข็มนาฬิกา หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยครับเอายิ่งหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ หลากสีเหลือเกินทำไมมันเยอะแบบนี้ หมุนไปเรื่อยๆและค่อยๆมีสีดำปกคลุมเข้ามาแต่ก็ยังหมุนไปเรื่อยๆเช่นกัน และ กำลังจะ หยุดนิ่งแล้วครับ จำอะไรกันได้บ้างไหมเพราะคำถามของคุณก็คือ เมื่อชิงช้าสวรรค์หยุดนิ่งกระเช้าสีแดงอยู่ที่ตำแหน่งใดครับ คุณตูมตามคุณอักคุณเลือกที่จะเล่นเองหรือจะโยนให้ คุณมายและหญิงแย้เป็นคนเล่นครับ
เล่นเองครับ
เลือกเล่นเอง เลือกเล่นเอง เพราะฉะนั้นถึงเวลาของอักแล้วครับที่หยิบวงแหวนขึ้นมา เดินเข้าไปประจำที่ และถ้าพร้อมคุณมีเวลาสามสิบวินาทีในการที่จะวางให้ถูกเชิญเลยครับ
โอ้โห
ตรงไหนวะ กระเช้าอยู่ไหน
ตรงนั้นแหละ
ฮะ
ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นโดนยังไงยังไงก็โดนโดนอยู่
โดนปะ
โดน
ไม่น่าหาเรื่อง
หมดเวลาครับ
แต่พี่ชัวร์ใช่ไหม พี่ชัวร์ไหม
มันหายไปตอนท้าย
ทำไมถึงวางตำแหน่งนั้น
ตอนแรกเตรียมกับตูมตามไว้ว่าเดี๋ยวเราจำคนละครึ่ง
อ่า
เออแบบตูมตามจำฝั่งขวาเราจำฝั่งซ้ายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ
ปรากฏเริ่มมาปุ๊บมันหมุน
อ่าพอมันหมุนแล้วไงอ่ะ
มันหมุนแล้วมันก็เลยแบบ
ผม
คือเราเราแค่ไล่ไล่สีมาว่าแบบมันเป็นเขียวขาวส้มแดงเหลืองประมาณเนี้ยครับ
อ่า อ่า
คือเราจำได้แค่นั้นเลย
อ่า
กะว่าถ้าคำถามออกมาแล้วมันอยู่สีพวกเนี้ยเราจะเล่น
อ่า
แต่ถ้าเป็นสีนอกเหนือจากเนี้ยเราจะไม่เล่น
อ๋อคุณเรียกจำเป็นสีสีไป
ใช่แล้วมันเป็นสีแดงพอดี
ครับ
ใช่แต่ภาพมันมาหายตอนท้ายพอดีครับพี่
ก็เลยงงๆไปเลย
ก็เลยงงๆไปเลย
ถามฝ่ายหญิงดีกว่าถ้าคุณมีโอกาสวางจะวางตำแหน่งนี้ไหม
น่าจะวาง สิบนาฬิกา
ประมาณสิบ สิบเอ็ดอะค่ะ
ประมาณ สิบ สิบเอ็ดนาฬิกาก็คือฝั่งตรงข้ามกันเลย เอาละครับตอบมาแบบนี้ต้องมาลุ้นกันว่าทีมใดจะได้เงินรางวัลกลับบ้านไปเพียงทีมเดียวจะเป็น สองแสน บาทหรือ หนึ่งหมื่น บาท เฉลยเลยครับ หมุนไปครับเริ่มหมุนใหม่นะครับตอนนี้
นี่เว้ย ขาวเนี่ยแดงอันนี้สี
สีแดงผ่านไปแล้วครับ ผ่านไปแล้วครับ
มาเขียวขาวส้มแดง
หมุนผ่านไปแล้วและสีดำปกคลุม ปกคลุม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 หยุดไม่หยุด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  ถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับ โอ้โหเล่นแบบมั่นใจแบบนี้ ยินดีกับตูมตามและอักด้วย สองแสน บาท
สำเร็จแล้ว
ก้าวออกมาเล่นด้วยความมั่นใจจริงๆโอ้โห วางได้แบบเข้าเป้าถือว่าแบบเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
ครับผม
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนนี้
ดีใจครับคือจำเขียวเนี่ยเขียวขาวแล้วก็พอมันเริ่มหายไปเราก็เลยแบบไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่ามันอยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงสีเทา
แล้วตูมตามเรามั่นใจในตัวอักไหมก็ตอนเขาเดินไป
คือคือคือผมไม่มีทริคในการจำอะไรเลยเมื่อกี้ ตกลงกันไว้ว่าแบ่งครึ่งใช่ไหมฮะ ผมก็ อ้าวแล้วยังไงวะ
พี่แผน
ผมขอโทษผมจำอะไรไม่ได้เลยพี่พี่ชัวร์ป่ะ พี่พอพี่ชัวร์ก็เลย
ชัวร์แล้วเขาเลือกเล่นเองด้วย
เก่งมากค่ะ
เออนั่นนะครับและทำให้แบบได้ สองแสน บาทไปเลย
ก็ดีใจครับแล้วก็เป็น รายการเกมโชว์ที่สนุกมากได้ลุ้นได้แบบได้ความรู้ได้ใช้ไหวพริบปฏิภาณหลายอย่างมากครับผม
มาทางนี้กันบ้าง สาวๆเป็นยังไงบ้าง
อย่าเตรียมตกลงไปแล้วค่ะ
อ๋อไม่มีตกฮะรายการนี้ไม่มีตก
คนละเกม
คนละเกมคนละเกม
คนละเกมคนละเกม
รายการนี้ไม่มีตก
รอรอ
มีแต่ดีดขึ้นมาอย่างเดียว
ไม่เอาค่ะหน้าหนูเพิ่งทำมาไม่ถึงเดือน
เอาล่ะแต่ถือว่าวันนี้สนุกสนานนะครับต้องขอบคุณทั้งสี่ท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านอย่าลืมนะครับเดี๋ยวรอลุ้นนะครับห้ารายชื่อนะครับประจำวันที่จะได้รับรางวัลละ หนึ่งพัน บาทนะครับท้ายรายการได้เลยนะครับวันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆมาฝากกับร้อนนี้โออิชิจัดให้รับโชคสองชั้นโชคชั้นที่หนึ่งส่งรหัสใต้ฝาชิงกองทัพรถหนึ่งร้อยคันหรือทริปโอกินาวาหนึ่งร้อยคนหมดเขตส่งรหัสสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองโชคชั้นที่สองเฉพาะโออิชิขนาดสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรส่งฉลากชิงทองคำทุกสัปดาห์มูลค่า ห้าพัน บาทสิบรางวัลทุกสิ้นเดือนทองคำมูลค่า ห้าหมื่น บาทหนึ่งรางวัลสัปดาห์สุดท้ายรถยนต์ โตโยต้า ยาริส เอทีฟ อีกหนึ่งคันโดยส่งฉลากเครื่องดื่มโออิชิกรีนทีเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนแล้วส่งมาตามที่อยู่นี้ครับหมดเขตส่งฉลากสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองจับรางวัลและประกาศรายชื่อผู้โชคดีในรายการแหวนห้าท้าแสนครั้งแรกวันที่สองพฤษภาคมนี้ครับ วันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วต้องขอขอบคุณเครื่องดื่มโสมอินซัมชาเขียวโออิชิกรีนทียูโรเค้กพัฟเค้กสอดไส้ครีมสกอตร้อยซุปไก่สกัดสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเนสกาแฟเบลนด์แอนด์บลูครับ กลับมาพบกับความสนุกแบบนี้และความตื่นเต้นแบบนี้ได้ในแหวนห้าท้าแสน five Golden Rings ได้ใหม่นะครับทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ครับเวลาดีๆแบบนี้ทางช่อง เจ็ด HD วันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ